สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเหมียวนะคะ วันนี้ก็มาถึงคลิปที่ สิบสอง แล้วนะคะ น้องๆ หนูๆ ติดตามกันคลิปที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจก็ inbox มาสอบถามได้เลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกคลิปที่ สิบสอง นะคะ เราไปติวพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ไปเลยค่ะ อี พี ที่ สิบสอง นะคะ เรื่ององค์ประกอบของพยางค์ค่ะ ข้อ หนึ่ง ถามว่า หนึ่ง พยางค์ประกอบไปด้วยเสียงอย่างน้อยกี่เสียง หนึ่ง ห้า เสียง สอง สี่ เสียง สาม สาม เสียง และ สี่ สอง เสียง เรามาดูกันนะคะ เรื่ององค์ประกอบของพยางค์กันนะคะ องค์ประกอบของพยางค์นะคะ หนึ่ง พยางค์เนี่ยนะ ประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่งพยางค์นะคะ ประกอบไปด้วยเสียงอย่างน้อยที่สุด สาม เสียงด้วยกันนะคะ น้องๆ นั่นก็คือเสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ และเสียงวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ สาม นั่นเองค่ะ หนึ่งพยางค์นะคะ จะต้องประกอบไปด้วยเสียงอย่างน้อยที่สุด สาม เสียงนะคะ บางพยางค์ก็อาจจะมีมากกว่า สาม เสียงก็ได้ แต่ว่าน้อยที่สุดเลยเนี่ยนะคะ ต้องไม่ต่ำกว่า สาม เสียงนะคะ อย่าลืมนะคะ นั่นคือเสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ประกอบกันเป็น หนึ่ง พยางค์ค่ะ มาถึงข้อที่สองนะคะ ถามว่าในหนึ่งพยางค์ เสียงใดจะเปล่งออกมาเป็นเสียงแรกนะคะ หนึ่ง เสียงพยัญชนะต้น สอง เสียงสระ สาม เสียงวรรณยุกต์ และ สี่ เสียงพยัญชนะท้ายพยางค์นะคะ พยัญชนะท้ายพยางค์เนี่ยนั่นคือเสียงตัวสะกดนั่นเองค่ะน้องๆนะคะ เวลาเราออกเสียงมาหนึ่งคำ เช่นคำว่าส้ม ส้ม สังเกตดูไหมคะว่าเสียงไหนที่ออกมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ คำว่าส้ม พยัญชนะต้นก็คือสอเสือนะคะ ออกเสียงสอเสือมาเป็นอันดับแรกเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องน่าจะเป็นข้อไหนคะ นั่นก็คือข้อข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ เสียงพยัญชนะต้นนะคะ จะเปล่งออกมาเป็นเสียงแรกนะคะ เช่นคำว่าส้ม เห็นไหมคะ สอเสือออกมาเป็นเสียงแรกเลยนะคะ จำเอาไว้นะคะน้องๆนะคะ ในหนึ่งพยางค์เนี่ย เสียงที่เปล่งออกมาเป็นเสียงแรกเลยก็คือเสียงพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ ข้อสาม ถามว่าข้อใดไม่มีเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ พยัญชนะท้ายพยางค์คืออะไรคะน้องๆ ทราบไหมคะ พยัญชนะท้ายพยางค์ ก็คือตัว ตัวอะไรคะ ตัวสะกดนั่นเองค่ะ พยัญชนะท้ายพยางค์ก็คือตัวสะกดนั่นแหละนะคะ ข้อหนึ่งนอโอกอนก เพราะฉะนั้นตัวสะกดก็คือกอไก่นะคะ ข้อสองปอเอดอเป็ดนะคะ ดอเด็กก็คือตัวสะกด ข้อสามเสือสอเอือ เสือมีไหมคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ข้อสี่หอนออนอหนอน ตัวสะกดก็คือนอหนูนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ไม่มีพยัญชนะท้ายพยางค์หรือว่าตัวสะกดก็คือข้อสามนะคะคำว่าเสือนั่นเองค่ะ ข้อสี่ คำว่าเรียนประกอบด้วยเสียงใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคำว่าเรียนนะคะ ข้อหนึ่งเสียงพยัญชนะต้นมีไหมคะ พยัญชนะต้นก็คืออะไรคะ รอเรือนั่นเองค่ะ มีนะคะนะคือรอเรือค่ะ เสียงสระ เสียงสระมีไหมคะ สระอะไรคะน้องๆ สระเอียนั่นเองค่ะ เสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ พยัญชนะท้ายพยางค์ก็คืออะไรคะ นอหนูนะคะ รอเอีย นอ เรียนนะคะประกอบด้วยเสียงใดบ้าง ถูกไหมคะ อ่ะ มาดูกันก่อน ข้อสอง เสียงพยัญชนะต้น รอเรือ เสียงสระ สระเอีย เสียงวรรณยุกต์ อ่า เสียงวรรณยุกต์ วรรณยุกต์อะไรคะ เสียงวรรณยุกต์อะไรคะ เสียงนี้ รอเอียนอเรียนนะคะ เป็นอักษรต่ำใช่ไหมคะ รอเรือเป็นอักษรต่ำ อักษรต่ำไม่มีรูปวรรณยุกต์ แล้วก็เป็นสระเสียงยาวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำเป็น คำเป็น อักษรต่ำคำเป็นไม่มีรูปวรรณ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ มันคือเสียงสามัญนั่นเองค่ะ เสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ก็คือนอหนูนะคะ ข้อสามเสียงสระ เสียงสระเอีย เสียงวรรณยุกต์สามัญ เสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ก็คือนอหนู ข้อนี้ ไม่มีอะไรคะ ไม่มีเสียงพยัญชนะต้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกนะคะ ข้อสี่เสียงพยัญชนะต้น รอเรือ เสียงวรรณยุกต์สามัญ เสียงพยัญชนะท้ายพยางค์หรือว่าตัวสะกดนั่นเองค่ะ แต่ว่าข้อนี้ไม่มีสระ เพราะฉะนั้นก็ผิดนะคะ มาดูสองข้อ ข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อไหนคะน้องๆที่น่าจะถูกต้อง เสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ เสียงพยัญชนะท้ายพยางค์นะคะ ข้อหนึ่งขาดอะไรคะ ขาดเสียงวรรณยุกต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ผิดนะคะ อันนี้ก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าข้อใดที่ถูกต้องนะคะคำว่าเรียนประกอบไปด้วย เสียงพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ เสียงพยัญชนะต้น เสียงสระ เสียงวรรณยุกต์ แล้วก็เสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ค่ะ ข้อสองเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายของ อี พี ที่สิบสองนะคะในเรื่องขององค์ประกอบของพยางค์นะคะข้อห้าถามว่าสิงคำนี้มีข้อใดเป็นเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์คำว่าสิงนะคะหนึ่งสอเสือใช่ไหมคะน้องๆสอเสือนะคะอันนี้ถูกต้องแล้วนะคะเป็นเสียงพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะสองสระอิสระอิก็มีแน่นอนนะคะอันนี้ก็ถูกต้องค่ะข้อสาม งองูสออีงอสิงเป็นตัวสะกดนะคะส่วนหอหีบการันเนี่ยนะคะเป็น ตัวการันนะคะไม่มีเสียงนะคะไม่ใช่เสียงที่เป็นองค์ประกอบของพยางค์นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อใดคะถูกต้องเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์เสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ก็คือเสียงอะไรคะน้องๆ เราทราบกันแล้วนะคะว่าเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ก็คือเสียงอะไรคะ ตัวสะกดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อสามนั่นเองนะคะก็คืององูค่ะน้องๆงองูเป็นเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์หรือว่าตัวสะกดนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะบทสรุปกันนิดหนึ่งในเรื่องขององค์ประกอบของพยางค์นะคะมาดูว่าองค์ประกอบของพยางค์เนี่ยนะคะสรุปแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะมีอะไรบ้าง องค์ประกอบของพยางค์นะคะ หนึ่งพยางค์ค่ะน้องๆหนึ่งพยางค์นะคะจะมีเสียงอย่างน้อยที่สุดสามเสียงด้วยกันนะคะนั่นก็คือเสียงพยัญชนะต้นเสียงสระแล้วก็เสียงวรรณยุกต์นั่นเองนะคะบางคำเนี่ยอาจมีมากถึงสี่เสียงด้วยกันนะคะนั่นก็คือเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์หรือว่าเสียงตัวสะกดนั่นเองค่ะเช่นคำว่าสิงที่เราทำข้อที่ห้ากันไปนะคะมีทั้งหมดสี่เสียงในหนึ่งพยางค์ค่ะและเสียงที่เปล่งออกมาเป็นเสียงแรกคือเสียงพยัญชนะต้นจำไว้นะคะน้องๆองค์ประกอบของพยางค์นะคะอย่างน้อยที่สุดต้องมีสามเสียงนะคะแล้วก็มากสุดก็คือมีสี่เสียงนั่นเองค่ะเสียงที่เปล่งออกมาเป็นเสียงแรกคือเสียงพยัญชนะต้นค่ะ
ค่ะจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆสำหรับในวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปติวที่คุณครูได้นำมาสอนน้องๆกันนะคะคุณเหมียวเชื่อว่าน้องๆเนี่ยน่าจะได้ความรู้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังสงสัยยังงงๆยังไม่เข้าใจ สามารถที่จะ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะคะ คุณครูทุกท่านยินดีที่จะตอบข้อสงสัยให้กับน้องๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะน้องๆ สามารถติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจต่างๆนะอีกหนึ่งช่องทางไปกดติดตามกันได้นะคะ ทางช่อง YouTube บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะคุณเหมียวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ